สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้ผมได้สั่งตัว ทรานซิสเตอร์ครับทรานซิสเตอร์ตัว เซนเซอร์อินเวอร์เตอร์ครับ 4 ตัวมา เดี๋ยว เราจะทำการวัดว่าค่าของโรงงานมัน ได้ค่าเท่าไหร่ เอาเริ่มตั้งแต่ตัว T8 เลยนะครับ ตัว T8 จริงๆแล้วตัว T8 ด้วยอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ 25-30 องศาเนี่ย ความต้านทานมันจะอยู่ที่ 50K โอห์มนะครับ 50K โอห์ม เดี๋ยวเราจะทำการวัดดูนะครับ ว่าของที่เราสั่งมาจากโรงงานเนี่ย มันตามมาตรฐานไหม ครับ มันเป็นหัวไม้ขีดนะครับ เดี๋ยวการวัดโอห์มนะครับ เราจะปรับ range ไปที่ความต้านทานนะครับ ที่โอห์มครับ เนี่ยไปที่ 1K ครับ เพราะว่าตัวทรานซิสเตอร์มันจะอยู่ที่ประมาณ หลัก 1K หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับ range ไปที่ 1K นะครับ ปรับ range ไปที่ 1K แล้วก็ทำการ zero ครับ เอาขั้วบวกขั้วลบนะครับแตะถึงกันเนี่ยครับ แล้วก็ปรับไปที่0นะครับ ให้มันอยู่ range ที่0แล้วก็วัดค่าดู นั่นแหละครับ ตัว T8 นะครับ เดี๋ยวจะ ดูค่าให้ครับ กล้องไม่ชัดทำงานคนเดียวก็อย่างนี้ครับ นี่ครับมันอยู่ที่เอาง่ายๆแล้วมันอยู่ที่ตามมาตรฐานนะครับ 50K โอห์มครับ นี่ตัวต่อไปนะครับ ตัว TH4 ครับ ตัวทรานซิสเตอร์ อีกตัวหนึ่งที่สั่งมาผมก็อยากจะวัดดูครับ ผมจะได้จำไว้ว่าโอเคตามมาตรฐานแล้วเนี่ย เนี่ยครับ TH4 กับ TH33 ค่าความต้านทานเท่ากันนะครับ มันจะอยู่ที่ ถ้าอุณหภูมิ 30 องศา มันก็จะอยู่ที่ 180 ถึง 200K ครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำการวัดนะครับ นี่ ถ้านับจริงๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 200K ก็โอเคครับ หมายความว่าได้มาตรฐานอยู่ครับ ตามอุณหภูมินะครับ มันตัวนี้มันเหมือนความต้านทานที่ปรับค่าได้ครับ ตามอุณหภูมิครับ ถือว่าโอเคครับ TH4 ต่อไป เราจะวัดตัวต่อไปนะครับ ตัว TH33 แล้วกันนะครับ ตามสเกลแล้วก็นั่นแหละครับ 25-30 องศาก็จะอยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 200 โอห์มอะครับ K โอห์มนะครับ เป็น K โอห์ม นี่ครับเป็นซ็อกเก็ตสีเหลืองครับ เรา เนี่ยมันจะมี3ขั้วครับขั้ว1เราวัดขั้ว1กับขั้ว3นะครับ ตามสายครับ มันต้องได้ที่ประมาณ 180 ถึง 200K นะครับ FC แล้วเพื่อนช่างจะได้จำไว้โอเค ถ้าตามมาตรฐานแล้วหลักความต้านทานมันต้องได้ประมาณไหนครับ เดี๋ยวผม set zero 0ก่อน มันเดี๋ยวพวกมีความคลาดเคลื่อน เนี่ยครับขั้ว1กับขั้ว3นะครับ สายมันเข้าขั้ว1กับขั้ว3ขั้วกลางไม่เกี่ยวครับ นี่ครับ ถ้าดูสเกลจริงๆแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 200K ก็ประมาณนั้นนะครับ เรานับเลย 30 40 50 60 เนี่ยครับ ถ้าได้มิเตอร์ดิจิตอลจะดีกว่านี้ครับ แต่ผมคือมันฐานมันหมดครับ ผมก็เลยใช้แบบ ผมถนัดแบบเข็มมากกว่าครับ นั่นแหละ ก็อยู่ที่ 180 ถึง 200K ก็อยู่ในมาตรฐานเขาครับ นี่ครับ TH33 นะครับ ตัว TH33 ค่าความต้านทานอยู่ที่ 180 ถึง 200K ครับ ค่ามาตรฐานอยู่ครับ ต่อไปผมจะเอาตัว อีกเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ตัว TH7 กับ 6 ครับ ความต้านทานก็เท่ากันนะครับ TH7 กับ 6 มันจะมาซ็อกเก็ตเดียวกันนะครับ แต่มีสองหัวครับ มี2หัวแต่ความต้านทานเท่ากัน เนี่ยครับ มันจะมี2หัวครับ แต่ความต้านทานเท่ากันนะครับ ความต้านทานถ้าอุณหภูมิที่ 25-30 องศาก็คือ อยู่ที่ 5-4K โอห์มครับ นี่ถ้าดูสเกลแล้วก็อยู่ที่5ครับ 5K โอห์มครับ เพราะเล้งมันอยู่ที่ 1K เนี่ยครับ เผื่อ FC และเพื่อนช่างจะได้จะได้รู้ค่ามาตรฐานของโรงงานเขาว่า ถ้าอุณหภูมิ โดยที่เรายังไม่เข้ารันงานนะครับ อยู่ในขั้นปกติเนี่ย ความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่ เวลาเราไปหน้างานเราก็ต้องวัดอย่างนี้อยู่แล้วครับ คือเราต้องปลดไฟปลดอะไรออกให้อยู่อุณหภูมิปกติ เราวัดความต้านทาน ด้วยตัวของมันเลย ก่อนจะรันงานนะครับ นี่ หมายความว่าเอา เดี๋ยว เนี่ยแหละความต้านทานก็อยู่ประมาณเนี้ยครับทราบค่าของทรานซิสเตอร์ของแต่ละตัวแล้วเดี๋ยว เราไปเจอหน้างานจริงกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีผมต้องเอาไปใส่ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP 3 นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ สวัสดีครับ